มาดูแนวทางของจีนของวันอังคารนะครับ จีนนี่จะเป็น2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง24ตัวจากเลขอ้างอิงเลขอ้างอิงของจีนผมย้ายมาใช้เลขชุดที่3เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่2ตัวท้ายพอนะครับ3ตัวมันถูกยากนะครับ2รอบเช้าบ่ายเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับเพื่อนทบอะไรยังไงนะครับ จีนนะครับจีน เลขของวันอังคารคือเลข32ครับแล้วก็สัปดาห์นี้ลงให้จันทร์กับอังคารนะครับส่วนนิเคอิจะลงไปถึงพฤหัสนะครับเพราะว่าวันจันทร์นิเคอิหยุดนะครับ32นะครับคำว่าขึ้นลง24ตัวคือเอา32บวก24ได้56นะครับ32ลบ24ได้08นะครับ ก็เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับแต่ตอนกดจริงก็ตามที่ผมบอกนะครับบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัว2ตัวบ้างตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนท่านที่ถามทุกวันในไลน์กลุ่มถ้าจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันปีละ600บาทนะครับตามก็ได้ทั้งปีนะครับ ทักได้นะครับไลน์ดีนี่ที่นี่นะครับแล้วก็มาเดินนะครับเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบวันที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับลองบวกลบดูเอาเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดนะครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทุนสำรองหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดนะครับ ถ้าถูกทุกวันก็คือโกหกครับยังไงก็ต้องมีหลุดกับหลุดแล้ว ปลอดภัยที่สุดคือรอมันถูกก่อนวันหนึ่งแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกนะครับ มันจะถูกติดกัน2วัน3วัน4วันก็แล้วแต่ครับมันจะอัดช่วงที่ถูกคือได้กำไรครับปลอดภัยที่สุดนะครับ ส่วนวันจันทร์ก็ถูกนะครับคือต่อมาจากวันศุกร์ครับก็คือถ้าตามที่ผมบอกคือถ้ามันถูกมันหลุดแล้วมันรอมันถูกก่อนมันก็มาอัดแล้วมาอัดเอาครับมันจะปลอดภัยที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับจีนของวันอังคารนะครับ